ทำไมไม่ใส่หมวกลูก ทำไมไม่ใส่หมวกลูก
สาเหตุหลักที่หลายคนไม่ใส่หมวกกันน็อกมีดังนี้ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้ๆเองครู
มันร้อน มันร้อนครูอึดอัดด้วย ผมเสียทรงด้วย
อ้าว เอ้า อย่างเงี้ย
ไม่มีตำรวจครับครู
อ้าว
ผมรีบผมไม่มีหมวก
อ่ะเดี๋ยวหนูใส่หมวกด้วยนะคะ ถ้าประสบอุบัติเหตุหมวกก็จะช่วย เออให้หนูปลอดภัย
พรุ่งนี้นักเรียนใส่หมวกมาโรงเรียนด้วยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทุกปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทั่วโลกเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านคน
ร้อยละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ของผู้เสียชีวิตในประเทศไทยนั้น เป็นผู้ขับขี่จักรยานและจักรยานยนต์ การบาดเจ็บที่ศีรษะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตและพิการ
หมวกนิรภัยช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตเนื่องจากการบาดเจ็บที่ศีรษะได้เป็นอย่างดีนะคะ
น่ากลัวจังเลยครับครู
การเดินทางที่ปลอดภัยนั้นสามารถเริ่มได้ที่ตัวเรา โดยการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ
เรามาดูหลักการปฏิบัติตามกฎจราจรที่ถูกต้องกันนะคะ สวมหมวกกันน็อกหรืออุปกรณ์นิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่
ไปโรงเรียนด้วย เกขึ้นเลยขึ้นเลยเพื่อน เพื่อนไปโรงเรียนเราไหม ไม่ไประวังอันตรายนะจะไม่ใส่หมวกกันน็อก โอเค ไม่น่าเลยเนาะลูกไม่ใส่หมวกกันน็อกดีกว่า ปีเลยเนี่ยใช่เลยนะใส่หมวกกันน็อกกันนะเออเนาะไปเดี๋ยวไปดีกว่าโอ๊ยเจ็บตัวหมดเลยเนี่ย ไปโรงเรียนด้วย ได้เลยแต่ว่าเธอต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนนะโอเค
ไม่บรรทุกผู้โดยสารมากกว่าหนึ่งคนหรือการซ้อนสามนั่นเองนะคะ การซ้อนสามหรือบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าหนึ่งคนนั้นทำให้สมรรถนะในการขับขี่ลดลง เสียสมดุลในการควบคุมรถ วิสัยทัศน์ในการมองกระจกข้างของผู้ขับขี่ไม่ดี อีกทั้งยังทำให้เกิดอันตรายกับผู้ซ้อนด้านหลังด้วย ไม่ขับย้อนศรหรือสวนเลน หากขับรถย้อนศรแล้วเกิดอุบัติเหตุ มีโทษทางอาญา ฐานขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการสวมหมวกกันน็อก ทุกครั้งที่มีการสวมหมวกต้องล็อกสายรัดทุกครั้ง ไม่ขับรถด้วยความเร็วสูง ไม่เลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้เหมาะสม ดื่มไม่ขับ เพราะการดื่มสุราจะทำให้ความสามารถในการตอบสนองช้าลง การมองเห็นแย่ลง เมื่อถึงเวลาตัดสินใจอาจไม่ทันการ และยังผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่ถูกต้อง ควรทำอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อย ซ้อนด้วยท่าทางที่ถูกต้อง มือโอบเอวคนขี่ วางเท้าที่ที่พักเท้า คนซ้อนต้องบอกคนขี่ให้รู้ทุกครั้งว่าจะขึ้นหรือลง
ครูครับ ขอบคุณมากนะครับ เมื่อวานครูเตือนให้พวกเราใส่หมวกกันน็อก เมื่อวานพวกเราประสบอุบัติเหตุด้วย ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกพวกเราแย่แน่เลยครับ
อย่าปล่อยให้เหตุผลง่ายๆ ทำลายชีวิตเรานะคะ